ณเช้าสดใสวันหนึ่งแห่งสวนผลไม้ลุงจันทร์ ก็ได้เวลาที่สองหนุ่ม DUO Rider จะพาคุณแม่ไปเที่ยวกันแล้ว ไป
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อุดรกันนะครับ พาแม่มาเที่ยวมาไหว้พระกันทริปนี้เราไปสองจังหวัดนะครับ วันนี้คืนหนึ่งอยู่ที่อุดรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปไหว้คำชะโนดแล้วก็เราจะไปต่อที่หนองคาย เดี๋ยวเราวันนี้เราไปกินข้าวกันก่อน อ่าเขาบอกว่ามาอุดรต้องไปกินแหนมเนืองวีทีเขาบอกว่าเป็นสาขาแรก ไป
สวัสดีทุกคนนะครับ อย่างที่เจ้านัทมันบอก ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี กว่าจะเดินทางมาถึงนะครับ ก็ใช้เวลาไปจนมืดค่ำเลยทีเดียว ไป เดี๋ยวเราไปกินแหนมเนืองกันดีกว่า แต่ก่อนจะเดินเข้าร้าน ก็อย่าลืมเซลฟี่ที่หน้าร้าน เช็คอินกันสักหน่อยว่าเรามาถึงแล้วนะ เฮ้ โอ้โห แหนมเนืองดุนเบลอเลย เอ้ย อยากกินอยากกิน พอเราเปิดเมนูมาดูนะครับ ก็พบว่ามีหลากหลายเมนูให้เลือกกินเลยทีเดียวสำหรับใครที่เคยมาลองกินแล้วก็น่าจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับสำหรับผมนี่คือครั้งแรกเลยโอ้ยมองไปแม่ไอ้นู่นก็น่ากิน ไอ้นี่ก็น่าโดน ไอ้นู่นก็น่าหม่ำ เดี๋ยวจะซัดให้เกลี้ยงเลย
อ่า มาอยู่วีทีแหนมเนืองแล้วนะครับ เขาบอกว่าที่นี่เป็นสาขาแรกด้วยนี่วิธีการกินนี่ใส่ทุกอย่างที่มีบนโต๊ะของเรา แล้วก็ขยุ่มขยุ่มไว้แล้วก็ใส่น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก จะหวานหวานเลย
มันห่ออย่างนี้เหรอวะ
กูห่อไม่เป็นไง
ห่ออย่างเงี้ยแหละใช้มือใช้มือใช้มือเออ
กูไม่เป็นไง วิธีการกิน
โอ้ห่อใหญ่ไปหน่อย <laughs> ห่อใหญ่
นี่ ห่อใหญ่ไปหน่อย กินได้ไหมเอา อ่ะห่อดู อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
กินตรงเครื่อง
ขนมจีนทรงเครื่อง วิธีกินคือคลุก คลุกทุกอย่างใช่ไหม แล้วในนี้ก็จะมีขนมจีน ไข่ แล้วนี่เหมือนเป็นอะไรหนังหมู
ไม่ เส้นก๋วยเตี๋ยวน่ะ
หนังหมู เออเป็นหนังหมู
อืม อร่อยสำหรับผมนะครับ เมนูขนมจีนทรงเครื่องอร่อยมาก ไปแล้วอย่าลืมสั่งครับ
ไง เป็นไง
อือหือยาว อร่อย
หลังจากกินกันจนอิ่มหนำสำราญกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมใช้บริการขนส่งประจำของจังหวัดอุดรธานีนั่นก็คือ Skylab ครับ เพื่อเดินทางกลับที่พักกัน และในวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะไปเริ่มสตาร์ทที่แรกกับการพาแม่เที่ยวของพวกเราสองหนุ่ม DUO Rider กันที่ไหนไปเดี๋ยวติดตามไปกับพวกเราครับ DUO Rider พาแม่เที่ยว และเช้าสดใสวันนี้นะครับ สถานที่แรกที่เราพาคุณแม่มาเที่ยวก็คือ พระบรมธาตุธรรมเจดีย์นะครับ ที่ตั้งอยู่ภายในวัดโพธิสมภรนะครับ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีนี่เลย สำหรับที่นี่นะครับก็เป็นพิพิธภัณฑ์สามชั้น มีฐานแปดเหลี่ยมกว้าง สิบสอง เมตร เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกนะครับ และภายในชั้นสองจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราชจำลอง พระพุทธมหามณีศรีรัตนอุดมญาณโมลี หรือว่าพระแก้วมรกตจำลองนะครับ และยังมีพระพุทธสิหิงค์จำลอง รูปเหมือนและอธิธาตุของหลวงปู่เสากันทสีโล และหลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับผม สำหรับสายมูสายบุญท่านใดที่แวะมาที่จังหวัดอุดรธานีก็อย่าลืมมากราบไหว้เคารพบูชาขอพรกันนะครับ
อิ่มบุญไหมครับวันนี้
อิ่มบุญค่ะ
<laughs>
แหม เห็นคุณนายเขาอิ่มบุญแบบนี้ ผมก็อิ่มใจครับผม รู้สึกยินดีที่ได้พาแกมาเนาะ ไป ไปกันต่อดีกว่าครับ และในวัดโพธิสมภรเนี่ยนะครับ ก็ยังมีอีกหลายจุดนะครับ ให้เราได้เดินพาคุณแม่เราไปกราบไหว้เคารพบูชาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อย่างจุดที่เราพาเดินมานี่ก็คือบริเวณพระนาคปลกนะครับ ที่ได้แรงศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนหลายๆท่านร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นมาให้พวกเราได้กราบไหว้เคารพบูชากันนะครับ ใครที่แวะไปที่วัดนี้อย่าลืมแวะไปสักการะบูชาท่านนะครับ หลังจากออกจากวัดมาแล้วนะครับ มาต่อที่นี่ศาลเจ้าปู่ย่าจังหวัดอุดรนะครับ ที่นี่ก็เป็นแลนด์มาร์กอีกหนึ่งจุดที่อยู่เลยจากเจ้าเป็ดยักษ์มาไม่ไกลเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาขอพรจากเทพเจ้าจีนกันบ้างดีกว่าครับ
อันนี้จะเป็นธูปมหามงคลค่ะ เป็นธูปสวดเจ็ดวันเจ็ดคืน ก็คือเราจะบูชาแล้วก็อ่าถวายองค์เจ้าปู่เจ้าย่าค่ะ แล้วก็เริ่มจุดได้เลย
แหม น่ารักจังเลยนะคะ ที่นี่นะครับไม่ต้องกลัวว่าท่านมาแล้วจะบูชาไม่เป็นนะครับ เพราะว่าเขามีทีมงานมีพนักงานคอยบอกว่าจุดที่หนึ่งจะต้องไปไหว้อะไรก่อน จุดต่อมาต้องไหว้อะไรที่ไหนนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเตรียมตัวเตรียมใจมานะครับ มาขอพรกันได้เลยอย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่าที่ศาลเจ้าปู่เจ้าย่าแห่งนี้นะครับ ได้ยินข่าวลือมาว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับสำหรับการมาทำบุญในครั้งนี้ที่เราจะพลาดไม่ได้เลยก็คือการเติมน้ำมันตะเกียงนั่นเอง เพราะเชื่อกันว่าจะช่วยให้ชีวิตของเรามีแสงสว่างในจิตใจ สติปัญญาความคิดชีวิตจะได้รุ่งโรจน์นะครับ ถึงแม้ในยามที่มีอุปสรรคอันมืดมนมาปิดบังขวางทางเรา ก็จะเหมือนมีแสงตะเกียงมานำทางให้เราไปสู่ความสดใสในวันต่อไปครับผม
ฟังรู้เรื่องไหม
โอ้ย ไม่รู้เรื่องครับแต่
เฮงเฮง
เฮงเฮงอ่ะรู้เลยเฮงเฮง
มีโชคมีชัยร่ำร่ำรวยรวย
อ๋อครับขอบคุณ
เดี๋ยวเธอน้ำมันเธอก็เอาไปจุดเอาไปใส่กระตะเกียงข้างในแล้วก็ภาวนาปู่ย่าขอให้ กิจการค้าของผมรุ่ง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 รวยรวยไหลมาเหมือนกับน้ำมัน
อ๋อ โอเคโชชงชัชวาล
เก้าสิบเก้าแล้วก็มีเงินขวัญถุงจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้นะแต่อาม่าเชื่อนะ
ครับ
จะมีทอนบาทหนึ่งอยู่ไหนอยู่ในนั้นเหรอ
อยู่ในชุดแล้วค่ะ
อ๋อ
คุณเอาเอาใส่กระเป๋าเงินคุณไว้นะ
อ๋อเป็นขวัญถุง
แล้วเงินจะไม่หมดทั้งปีเลย
อ๋อ
พอมันจะหมดจะหมดมันก็ไหลมา
เออดี
เอาเอาเงินให้พนักงานเลย
เยี่ยมเลย ครับ
มาถ่ายรูปเลย หันไปเลยเท่าแก่ใหญ่ให้เป็นเท่าแก่ใหญ่นะ
<laughs> โอ้ยขอบคุณครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงเสริมดวง
ว้าอาม่าทักว่าเป็นเสียเอ้ยเฮงแล้วเว้ยปีนี้เฮงเฮงเฮง
อืมคุณป้าซื้อเลขอะไรดีครับผม
ทางกับเก้าเลยตรงๆเลย
ซื้อเลข
เราต้องว่ายังไงอะครับ
เก้าศูนย์หก
ส่งวันที่หนึ่งเลยครับ ตอนนี้ถึงคำชะโนดแล้วนะครับ ยังไม่ทันไหว้เลยครับ ยังไม่ทันจะไหว้เลยครับผม
<laughs> เป็นยังไงล่ะครับสายมูอย่างพวกเรายังไม่ทันจะไหว้เลยครับก็ซื้อเลขกันซะแล้ว เรามาถึงที่นี่ครับคำชะโนดครับแต่เนื่องจากวันที่เราไปเป็นช่วงเวลาที่เขาปิดคำชะโนดครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนั่นเอง ก็ทำยังไงได้ครับเราก็ได้แต่กราบไหว้ขอพรอยู่ด้านหน้าเข้าไปไม่ได้นะครับ รู้สึกผิดหวังเล็กๆแต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าบุญสัมพันธ์ร่วมกันแล้วก็เราจะต้องได้มาอีกครับ
อ่ะตอนนี้เราหลงมาครับอยู่ที่อำเภอโพนพิสัย วัดนี้วัดชื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> หลงมา ฮะ วัดอะไรนะครับ วัดไทย เออ เลี้ยวมากะหาข้าวกินครับหลง <laughs> กลายเป็นว่ามาเจอสถานที่สวยงามครับ เดี๋ยวลองดู
โอ้โหขอบคุณคุณพี่ท่านเมื่อกี้มากครับผมที่ช่วยบอกว่าที่นี่คือวัดไทยวัดที่เราหลงมาคาดว่าจะเป็นบุญสัมพันธ์ที่นำพาเรามาเจอที่นี่ครับ
ตอนนี้เราอยู่อำเภอโพนพิสัยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไทยใช่ไหมแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นฝั่งของประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ
อืม เออ
วางไหม
แล้วที่ที่นี่เราตั้งใจมาใช่ไหม
เปล่าขับรถมาหาข้าวกินหิวแต่ไม่เจอไม่รู้จะกินอะไร
<laughs> หลงมาครับกลายว่ามาเจอสถานที่เจ๋ง
หลง เฮ้ยแต่อันนี้สวยนะพญานาคสีทองครับ
ๆเออเดี๋ยวเดินไปดูกันครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับว่าธรรมะจัดสรรจริงๆ เราหลงมาอยู่ที่วัดไทยนะครับ จังหวัดหนองคายอำเภอโพนพิสัยณจุดตรงนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาจะมักนิยมมาดูบั้งไฟพญานาคขึ้นกันตรงนี้นะครับบอกเลยว่าวัดนี้สวยมากมีอะไรเซอร์ไพรส์เราเยอะมากครับผมไม่น่าเชื่อและมีหนึ่งไฮไลท์ครับที่ทำให้เราสองคนตื่นเต้นมากๆครับนั่นก็คือ ถ้ำเมืองบาดาลจำลองครับเพราะว่าที่นี่เขามีตำนานเล่าขานว่ามีเมืองหลวงของพญานาคแห่งโลกบาดาลอยู่ใต้แม่น้ำโขงตรงนี้ครับโอ้ไปดูกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำนาคาของวัดไทยนะครับชื่อวัดไทยนะครับ เออเขามาเราไม่รู้เรื่องเราไม่รู้ว่าวัดมีตรงนี้ด้วยนะ มาอยู่ๆขับรถมาเจอเข้ามาจากทางเข้านะของถ้ำนาคาเนี่ย ก็มี มีเป็นห้องโถงเป็นอุโมงค์เลยสุดยอด
โหเป็นไงล่ะครับเจ้านัทตื่นเต้นจนพูดผิดพูดถูกเลยทีเดียวที่นี่เขาชื่อถ้ำเมืองบาดาลจำลองเว้ย สำหรับลูกหลานพญานาคทั้งหลายบอกเลยครับว่าอย่าพลาดวัดไทยแห่งนี้แวะมาสักการะกันให้ได้นะครับ ไปไปหาข้าวกินดีกว่าหิวข้าวแล้ว เดินมาไม่ไกลนะครับอยู่ข้างๆวัดเลยที่นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟบ้านปะทูครับเฮ้ยที่นี่อร่อยเว้ยอร่อย สไตล์การกินของที่นี่ก็จะเป็นสูตรเฉพาะนะครับอย่างเช่นใส่พวกซอสพริกแล้วก็ยังมีพริกกะเหรี่ยงเผ็ดๆนะครับต้องบอกเลยว่าร้านนี้มาแล้วอย่าลืมแวะนะครับอร่อยจริงแต่แสบก้นมาก
ครับวันนี้เรามาถึงวัดโพชัยนะครับเป็นวัดอารามหลวงนะครับประจำจังหวัดหนองคายแล้ววันนี้ตอนนี้เรามาอยู่หนองคายกันแล้วครับ นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบนโบสถ์กันเพราะว่าบนโบสถ์สวยมากที่นี่ ครับ
และที่นี่ก็คือวัดโพชัย ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองของจังหวัดหนองคายเลยนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระใสพระพุทธรูปสำคัญคู่เมืองหนองคายเลยก็ว่าได้ หลวงพ่อพระใสนะครับ ก่อนที่ท่านจะมาประดิษฐานณวัดนี้นะครับ ท่านเคยประดิษฐานอยู่ที่เวียงจันทร์ด้วยนะครับ มีประวัติความเป็นมาที่ยืดยาวทีเดียว สำหรับท่านใดที่ไปเที่ยวหนองคายแล้ว อย่าลืมไปกราบไหว้ขอพรท่าน และสำหรับแก๊งสายมูพาแม่เที่ยวอย่างพวกเรามีเหรือจะพลาดครับผม
โอเคครับวันนี้จบภารกิจแล้วนะครับสำหรับวันที่สองของเรานะครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะเข้าที่พักแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปวัดผาตากเสื้อเดี๋ยวเย็นนี้เรามีพาไปกินตรงไหนติดตามกันต่อไปครับ
กระตุกกระตุกกระตักไปหมดแล้ว โอ้ย ไอ้เจ้านัทเนี่ยนะครับ เป็นพิธีกรข้อมูลแน่นเหลือเกินนะครับ พูดตะกุกตะกักไปหมด ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ท่าเสด็จสุดเขตแดนเมืองหนองคายกันแล้ว ตั้งใจว่าจะมาหาอาหารอร่อยๆเดินเที่ยวให้เพลินๆกลายเป็นว่าที่นี่ เงียบ นักท่องเที่ยวบางตามากๆ เนื่องจากผมจำได้ว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่โอมิครอนเข้ามาถล่มประเทศไทยเราเป็นครั้งแรก ก็เลยอย่างที่เห็นครับ เงียบ
เป็นอะไรมันอ่ะ
สะอึกเหรอ เฮ้ย หายยัง กินอะไรมา อืเป็นไรสะอึกเป็นไร <laughs> ขนาดหมายังสะอึก เพราะไม่มีคนเดิน
ก็นั่นแหละครับ สถานการณ์โควิดแบบนี้ทำยังไงได้ครับ เราก็ต้องระมัดระวังตัวให้ดีที่สุด แต่ที่เห็นนี่คือภาพเก่านะครับ ผมไปมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ พวกผมไม่มีติดโควิดสักคนนะครับ บอกเลยว่าเราดูแลตัวเองอย่างดีเช่นกันนะครับ โอเค ไป ผมเล็งไว้แล้วร้านหนึ่งเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันดีกว่าครับผม ไป
จบทริป Day ทู ครับ พาแม่เที่ยววันนี้ ตอนนี้เราอยู่เอ่อที่ ริมโขงหนองคายนะครับ วันนี้เราพาแม่ทำบุญไปประมาณ สามสี่ วัด จัดกันเต็มข้ออิ่มบุญ ตอนนี้เราอยู่ในแพครับ ริมแม่น้ำโขงกำลัง ทานอาหารนะครับแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีไปอีก เรื่องบุญมาก่อน เรื่องกินก็ตามมาด้วย ไปแล้ว กินก่อน
<laughs> หลังจากกินกันมาอิ่มๆครับ ใครที่จะลงไปกินอาหารในแพแบบนี้ ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ มันจะสบายตอนลงครับ แต่ขาขึ้นนี่จุกกันเลยทีเดียว โอ้ย
อ่ะวันนี้วันที่สามครับ เราอยู่ไหน
ไม่มีที่ไปก็มาศาลหลักเมืองก่อนอย่างแรก <laughs> ก็ อีกสองที่เราจะไป วัดผาตากเสื้อนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งไปวัดผาภูก้อนแต่วัดผาภูก้อนเนี่ยที่เช็คล่าสุดเขาปิดช่วงสถานการณ์โควิดอยู่ เดี๋ยวลองโทรเช็คดูว่าเขาปิดจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราไหว้ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดก่อนที่หนองคาย
สำหรับการไหว้ศาลหลักเมืองนั้นก็เชื่อกันว่า จะช่วยให้ชีวิตของเรา การงานของเรา สิ่งใดที่เราปรารถนาหวังไว้จะประสบความสำเร็จและมั่นคงแข็งแรง ดุจดังเสาหลักเมืองที่ตั้งอยู่ทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ พี่น้องสายมูทุกท่านอย่าลืมไปกราบไหว้ขอพรกันนะครับ และจุดต่อไปที่เรากำลังเดินทางอยู่ตอนนี้นั่นก็คือวัดผาตากเสื้อ เส้นทางที่เดินทางไปที่นี่สวยงามมากครับ สวยงามซะจนผมเก็บเอาไปฝัน เพราะว่าไกลเหลือเกิน
โอเคครับ เรามาถึงวัดผาตากเสื้อแล้วนะครับ วันนี้วิวด้านหลังจะเป็นฝั่งของประเทศลาวด้วย แล้วก็ฝั่งของเราด้วย วัดที่นี่เอ่ออยู่บนสันเขาหน่อยครับเวลาขึ้นมาเนี่ย รถก็สามารถขึ้นมาได้สะดวกนะ ไม่ว่าลำบากเลย แล้วก็วัดก็ร่มเย็นด้วย บรรยากาศดีวิวดีด้วยเหมาะกับการมาถ่ายรูปมาไหว้พระกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นบนสกายวอล์กกันไปถ่ายรูปสวยๆกัน
โอ้โห สวยจริงๆด้วย สวยมากๆเลยครับ ณ วัดผาตากเสื้อแห่งนี้นะครับ ก็มีจุด ชมวิวอย่างสกายวอล์กให้ทุกคนได้ไปเดินถ่ายรูปกัน ก็ต้องบอกว่าวัดแห่งนี้ ถึงแม้จะไกลสักหน่อย แต่วิววันนี้ โอ้โห หลักพันล้าน สุดยอด โอ้โห วิวมันสวยมากเลยใช่ไหมครับแม่
ใช่เลยลูก แหมวิวแบบนี้นะ ตรงนู้นนะแม่ว่าจะตัดสักครึ่งหนึ่งเอามาทำสระว่ายน้ำแล้วก็ทางนี้เหลือสักหน่อยแม่ว่าจะไปปลูกส้มโอดีไหม
<laughs> เผลอเจอแล้วครับผม ไปไปด้านบนยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอให้เราไปกราบไหว้เคารพบูชาอีกนะครับ ไป สำหรับวัดผาตากเสื้อแห่งนี้ เห็นเขาว่าถ้ามาช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะได้เห็นทะเลหมอกด้วยนะครับ เสียดายนะครับที่พวกเราไปแล้วไม่ได้เห็น เพราะว่ากว่าจะไปถึงวัดก็ล่อเข้าไปเกือบเที่ยงแล้วนะครับผม <laughs> และด้านบนนะครับเราก็ได้มีโอกาสแอบขึ้นไปเดินเยี่ยมชมโบสถ์แห่งใหม่ครับที่กำลังมีการก่อสร้างกันอยู่ ด้านในนะครับก็จะได้เห็นองค์พระที่กำลังได้รับการปิดทองจากช่างฝีมืออยู่ ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากและ Amazing สำหรับพวกเรามาก เพราะว่าโอกาสที่เราจะได้เห็นวิธีการทำงานของช่างฝีมือเหล่านี้มีน้อยครั้งนะครับ ต้องใช้ความพยายามแค่ไหนครับ ค่อยๆ แปะทองคำเปลวไปทีละแผ่นทีละแผ่นแบบนี้ ต้องใช้ทั้งความศรัทธาและความพยายามมากเลยทีเดียวครับ สำหรับวัดผาตากเสื้อแห่งนี้ ผมแนะนำเลยว่าใครที่จะพาแม่เที่ยวทำบุญแบบพวกเราแบบนี้ อย่าพลาดวัดผาตากเสื้อจังหวัดหนองคายครับ
โอเคครับ วันนี้จบไปหนึ่งวัดนะครับเอ่อผาตากเสื้อนะครับ ที่นี่เขาจะมีเอ่อวิหารที่กำลังสร้างใหม่เป็นวิหารมีพระประมาณสี่องค์สวยมาก วันนี้ผมขอปิด อี พี นี้เลยที่วัดผาตากเสื้อเพราะว่าอีกวัดวัดป่าภูก้อนเขาปิดนะครับ ในช่วงของโควิดตอนนี้เราคงไม่ได้ไปแล้ว เดี๋ยวเรากลับที่บ้านกันเลยดีกว่า โอเคบ๊ายบาย